สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับที่เราจะมาแชร์จากประสบการณ์โดยตรงนะครับที่ผ่านการพิสูจน์นะครับผ่านการใช้ แล้ว คิดว่าวิธีการนี้มันได้ผลดีครับก็เลยเอามาแชร์มาบอกกันอันนี้ต้องบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าที่ไปที่มาเนี่ยก็คือลูกค้าหลายท่านได้มะม่วงจากสวนของเราไปเนี่ยก็ถามมาว่าเอ๊ะมีวิธีนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยยังไม่ลงวิดีโอเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมีเวลาจะทำให้ไม่ห่วงวิชานะครับ ก็ขอให้มีเวลาแล้วก็เราก็จะทำวิดีโอแล้วก็เอามาฝากกัน เหมือนกันกับที่ผ่านๆมานะครับคือไม่มีกั๊กแล้วก็จะบอกละเอียดทุกอย่างเลย ก็ที่ไปที่มาเป็นอย่างนี้ครับ ลูกค้าเขาก็ซื้อต้นมะม่วงเราไปอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงไซซีนะครับที่เราได้มีการเสียบแบบตอคู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดูแบบละเอียดนะเอามาอธิบายผ่านวิดีโอแบบละเอียดแต่วันนี้เดี๋ยวนั่ง ทำตัวอย่างให้ดูก่อนเพื่อที่ เวลา ทุกท่านเนี่ยเอาไปทำนะครับแล้วเอาไปใช้จะได้ทำได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ที่ไปที่มาตรงนี้ก็คือ การเพาะเม็ดนะครับช่วง ที่เราจะทำตอนะครับเราก็เพาะไป1เม็ดนะครับแต่บางครั้ง มะม่วงจะออกมา2ต้นใน1เม็ดนะครับแต่เราก็คือ มีความเสียดายคือความเป็นจริง ทั่วไปนะครับเขาจะถอนออกนะครับแต่ของเราเนี่ยก็เลยลองปรับใช้วิธีนี้ดูและคิดว่า วิธีนี้เราให้การที่ว่า มี2ตอตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับมันจะเป็นยังไงก็คือผ่านการพิสูจน์ปลูกมาด้วยของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งให้ลูกค้าปลูกลูกค้าบอกว่าโตไวมากนะครับถ้าใครได้ที่มันเป็นตอคู่ไปแบบนี้ถือว่าผมได้เสริมตอไปให้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันว่าวิธีการที่ไปที่มา ทำไมถึงมาเป็นตอคู่เริ่มจากต้นตอก่อนนะครับต้นตอก็เหมือนที่ผมบอกนะครับในการเพาะ มะม่วง1เม็ดนะครับเวลาเรา อาจจะแบบทานแก้วขมิ้นนะครับเราก็เอาเม็ดมาเพาะไว้คราวนี้บังเอิญมันขึ้นมา2ตอแบบนี้เราจะถอนออกตอนึงเราก็เสียดาย ด้วยอีกใจนึงเราก็มองว่า เราลองใช้วิธีนี้ดูไหม แล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อเราเสียบยอดแบบตอคู่แบบนี้นะครับ ก็ สรุปออกมาว่าเอ้ยมันได้ผลที่ดีนะต้นก็โตไวมีการเสริมรากตั้งแต่เล็กและอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาไปปลูกเนี่ยเราไม่ต้องหาต้นตอมาปลูกเพื่อที่จะเสริมรากแล้ว มันเป็นการเสริมรากให้ตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะครับแต่จริงๆมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆอีกอันนึงก็คือหนึ่งเลย เวลาเราได้ยอดมานะครับ ยอดกันบังเอิญใหญ่ตอเราก็ยังโตไม่ทันแต่จริงๆถ้ายอดใหญ่ขนาดนี้นะครับมันก็ต้องควรจะต้องหาตอที่มันใหญ่ขนาดนี้เอามาเสียบนะครับแต่เมื่อเราหาไม่ได้เราจะทำยังไงนะครับเพื่อให้ได้ เสียบยอดมะม่วงที่มันเป็นยอดใหญ่ๆแบบนี้ได้เพราะว่าบางครั้ง เราบำรุงเขายอดอวบนะครับหายอดเล็กๆไม่ได้นะครับได้ยอดใหญ่มาอ่ะโอเคเราจะใช้วิธีนี้แหละเพื่อที่จะได้ เสียบยอดมะม่วงที่มันเป็นยอดใหญ่ๆแบบนี้เข้าไปกับตอคู่แบบนี้อ่ะลองพิสูจน์ดูโอเคพอผลออกมาเฮ้ยมันแตกยอดครับพอแตกยอดเสร็จแล้วมันโตไวด้วย ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเราถึง ทดสอบหรือว่าลองเสียบตอคู่แล้วมันได้ผลดีก็อันนี้คือที่ไปที่มานะครับก็คือ1เลย ต้นตอเนี่ยมันถูกเพาะขึ้นมาแล้วมันขึ้นเป็นคู่ขึ้นมาแบบนี้ครับ2เลยก็คือได้ยอดมาที่มันเป็นยอดใหญ่ถ้าเป็นยอดเล็กๆก็เสียบปกติแบบนี้ก็ได้นะครับไอ้พวกนี้คือผมเสียบ1ต่อ1นะครับแล้วก็ใช้เป็นพาราฟิล์มคราวนี้ ก็ไม่รู้เป็นยังไงกับฝนพอเสียบเสร็จนะครับอันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์แปลกๆพอเสียบเสร็จปุ๊บ ฝนตกใส่เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เสียบแล้วไม่ได้เก็บไว้ในร่มครับก็เลยทำให้ ยอดเน่าครับพอยอดเน่าเสร็จก็พวกนี้ก็ไม่ผ่าน ก็เลยเดี๋ยวจะต้องทำการเสียบใหม่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า วิธีการที่เราจะเสียบยอดเข้าไปเนี่ยเรามีวิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาติดตาม ดูแบบใกล้ชิดนะครับสำหรับรายละเอียดที่เราจะทำการเสียบยอดมะม่วงตรงนี้แบบตอคู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันเลยนะครับว่ามีอะไร โอเคครับก็ตะกี้เราได้ไปดูในเรื่องของ การอธิบายว่าทำไม เราถึงได้มีวิธีการเสียบ ยอดมะม่วงแบบตอคู่มานะครับก็คือ ตัวนี้เองจะเป็นการเสียบแบบตอคู่ที่ต้นเป็นต้นมะม่วงที่โตแล้วนะครับแล้วก็โตไวมากด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เรามา แชร์วิธีนี้กันนะครับเพื่อที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์ให้สำหรับผู้ที่ อยากจะขยายพันธุ์มะม่วงแต่บังเอิญเจอเหมือนเคสที่ผมได้อธิบายไปตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเพาะแล้วเนี่ยมันมีต้นคู่ขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรและใช้อะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีฟิล์มนะครับฟิล์ม ทาบกิ่งนะครับฟิล์ม เสียบยอด ก็จะใช้เป็นแบบฟิล์มหนาของผมนี่เป็นใช้ฟิล์มหนาอันเดียวกันนะครับใครมีฟิล์มบางก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เองผมจะใช้เป็นวิธีการพาราฟิล์มนะครับก็คือ มีพาราฟิล์มในการพันยอด ตรงนี้ นะครับจะใช้พาราฟิล์ม1อันแต่ว่ากรณีถ้าเกิดใครใช้เป็นแบบถุงอบนะครับก็ จะสามารถที่จะ ไว้ยอดแบบที่ผมจะทำตัวอย่างให้ดู นะครับก็คือ เราจะทำการเล็มใบออกให้หมดแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ 3-4 ใบข้างบนนะครับในกรณีอบถุงนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบนี้อบถุง นี่ครับ อันนี้กรณีใช้กับที่เข้าถุงอบนะครับถ้าของผมพาราฟิล์มนะครับผมจะเลาะออกหมดเลย นี่ครับเดี๋ยวก็ของผมจะพันพาราฟิล์มนะครับเพื่อ ให้เขาเรียกว่ายอดเนี่ยมันโผล่ออกมาจาก ตอเขาเรียกว่ายอดที่เราเอามาเสียบเนี่ยมันโผล่มาเองนะครับถ้าใช้เป็นพาราฟิล์มนะครับแต่ถ้ากรณีใช้เป็นถุงอบนะครับก็จะเข้าถุงอบประมาณ25วันนะครับแล้วก็จะเอาออกจากถุงอบมาแล้วก็เอามา ไว้อากาศภายนอกเพื่อให้เขาเนี่ยแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ของผมก็จะพันพาราฟิล์มจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หัว แล้วก็จะสุดฟิล์มพอดีนะครับอันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำการเสียบเนี่ย การที่ว่าตอเนี่ยมันไม่ได้เป็นตอเดียวกันนะครับก็จะต้องทำการ ผูกไว้ก่อนนะครับหาเชือกหาอะไรนะครับผูกไม่ให้ตอมันปิ้น ผูกไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเราฝานเนี่ยเราจะฝานเป็นเหมือนฝานบวบนะครับก็คือฝานขึ้นบนนะครับ ก็เราจะทำการตัดต้นทิ้งไปก่อนเพื่อที่จะได้ control ได้ถูกต้องนะครับเนี่ยนะครับเวลาเราเอาตอใหญ่มานะครับเรียกว่ายอดใหญ่เอามาเสียบกับตอนะครับก็1ยอดนะครับแต่ว่าเราใช้2ตอเนี่ยก็จะประกบกันพอดีแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการฝานบวบครับก็คือการปาดขึ้นบนนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเสมอกัน เสร็จแล้วเราทำการฝานตัวนี้ ให้ได้ความยาวแผลเท่ากันนะครับ นี้ครับ แล้วเราก็ทำการประกบ แผลที่เป็นตอคู่นะครับประกบเข้าไปกับ แผลยอดที่เรานำมานะครับให้เสมอกันแบบนี้แล้วก็ทำการ พันฟิล์มนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าเราต้องล็อกแผล ของ ระหว่างยอดกับตอเนี่ยให้มันติดสนิทกันนะครับ เราจะพันฟิล์มเนี่ยให้ถึง ข้างบนตรงที่ เราได้ทำการพันพาราฟิล์มไว้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดใคร เอาพาราฟิล์มแล้วก็ไว้กลางแจ้งเนี่ยก็แนะนำว่าพันให้มิดนะครับเพื่อป้องกันฝนลงนะครับทีนี้เราก็เหลือ ฟิล์มไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการขมวดนะครับแล้วก็ดึงฟิล์ม นี่นะครับผมจะดึงฟิล์มไว้เพื่อไม่ให้มันดีดออกนะครับก็จะสังเกตว่า แผลของเราเนี่ย สองต้นเราก็เอามาประกบกับ1แผล1ยอดนะครับเราก็จะได้เป็น2ตอคู่แบบนี้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราปล่อยไว้นะครับประมาณ15วันนะครับ ยอดก็จะแทงออกมาประมาณนี้อันนี้จะเป็นตอเดี่ยวนะครับแต่ผม ยกตัวอย่างให้ดูว่า พอ ผ่านการเสียบไปแล้วเนี่ยยอดจะแทงออกมาแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงตากแดดได้นะครับ พอผ่านไปนะครับอันนี้ต้นนี้ประมาณ4เดือนถึง5เดือนนะครับ ก็จะแทงยอดและเลี้ยงต้นมีความสูงประมาณ1เมตรแผลก็จะสนิทกันครับ เราสังเกตว่า2ตอที่เราปาดมานะครับก็ พอเราเสียบไปแล้วเนี่ยมันก็จะเสมอกันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถเลี้ยง ยอดตรงนี้ให้เติบโตได้เร็วกว่าแบบ1ตอนะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำการเสริมรากแล้วนะครับเพราะว่า จากมะม่วงที่เราเพาะ1เม็ดเนี่ยแล้วมันขึ้น2ต้นเนี่ยก็เป็นเหมือน การเสริมรากไปในตัวนะครับเราก็เอา2ยอดเนี่ยเอามาเสียบ กับยอดที่เราเตรียมมานะครับ เป็นไงครับเราได้ไปดูในเรื่องของรายละเอียดการเสียบยอดแบบตอคู่มาแล้วนะครับก็คิดว่าวิธีนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับ หลายท่านที่มองว่าเรามียอดขนาดใหญ่แต่เราไม่รู้จะไปหาตอ แบบใหญ่ๆที่เราจะเอามาใช้วิธีการฝานบวบแปะ เพื่อขยายพันธุ์มะม่วงเนี่ย ก็หายากซะเหลือเกินนะครับก็ลองใช้วิธีนี้นะครับที่แบบว่าเรามีความจำเป็นว่า ถ้ามันยอดใหญ่จริงเราก็หาตอเข้ามาเสริมแล้วอีกอย่างมันเป็นข้อดีที่ว่าพอได้ตอเสริม เข้าไปนะครับก็ทำให้มะม่วงเนี่ยมันโตไวนะครับแล้วก็มีราก2รากช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทำให้ต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตได้เร็วนะครับอย่างตรงนี้เองนะครับก็ เลี้ยงมาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยก็สูงโตไวมากนะครับนี่ครับ เป็นแบบตอคู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ทำงานสำหรับการเสียบยอดมะม่วงของผมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงไซซีนะครับที่เราทำการเปลี่ยนยอดไปโดยใช้เป็นวิธีการต่อคู่ นะครับก็อันนี้จะเป็นการบอกเล่านะครับแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากที่ทางสวนเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเราก็มาแชร์มาบอกกันนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ ผมคิดว่า น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่าตั้ง ตารอเฮ้ยเมื่อไหร่จะลงอยากลองใช้วิธีที่ผมทำบ้างนะครับวันนี้ก็มาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีเนี่ยจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ